สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่แปลงหญ้านะครับ เบรกออกมานะครับต้องแบกออกมาเพราะว่ารถเข้าไม่ได้นะครับฝน ทางนะครับเปียกนะครับเพราะฝนตกนะครับทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ หลายวันนะครับติดต่อกัน นี่นะครับแปลงหญ้าของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับขึ้นไม่ทันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็ตัดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับก็เหลือเฉพาะฝั่งนี้แล้วนะครับ ตัดขึ้นตามเรื่อยๆนะครับก็คือตัดตลอดเลยนะครับนี่ ก็เหลือฝั่งนี้นะครับนี่ กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้น ที่ตัดก่อนก็กำลังขึ้น นี่ครับฝั่งนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่พอตัดนะเพราะว่าหญ้ายังอ่อนอยู่นะ ช้างก็ไม่ไม่ค่อยกินนะครับ นี่นะครับชีวิตชาวช้างนะถึงแม้ว่าฝนตกแดดจะออกนะครับ อ่า ยังไงเพียงใด เราก็ต้องมานะเพราะว่าช้างเขารอกินครับ นี่ครับพี่ควานก็มาช่วยตัด แบกไกลนะครับไกลมากนะครับจากนี้ไปนะครับเพราะว่ามีทางเข้าทางเดียว แต่ว่าทางเข้าก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับรถติด นู่นนะครับแบกไปถึงนู่นเลยนะครับ ครับวันนี้ก็จะตัดต้นกล้วยไปด้วยนะครับผสมผสมไปนะครับพ่อใหญ่เมื่อวานนะครับก็อาการไม่ค่อยดีนะครับ มาตกเย็นนะครับตกกลางคืนมานะครับก็ไม่ทานหญ้าเลยแล้วก็ ถ่ายนะครับเร็วๆออกมานะครับ เมื่อตอนเย็นก็มีอาการ ยกยกขาหลังสองข้างนะครับทำเหมือนคล้ายๆจะนอนนะครับน่าจะปวดครับปวดท้องนะครับปวดท้องบิดนะครับบิดท้อง ก็เลยนะครับ ไม่ค่อยกินหญ้านะครับแต่ เมื่อวานนะครับก็ได้ให้หญ้าให้ให้ยานะครับป้อนยาไปนะครับ อพอเช้ามาอาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับตอนนี้พ่อใหญ่ก็เริ่มทานยาทานอาหารนะครับแต่ว่าก็ยัง ท้องรู้สึกว่าเหมือนจะอืดนะครับเหมือนจะอืด มันจะเริ่มใหญ่กว่าเมื่อวานนะเพราะว่า ไม่ได้ทานหญ้าแต่ว่าท้องใหญ่นะครับก็วันนี้นะครับรอดูคุณหมอนะครับเดี๋ยวคุณหมอจะมานะครับแล้วก็จะติดต่อนะครับคุณหมอไปอีกทีหนึ่งนะครับคุณหมอให้โทรเข้าโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อวานก็โทรหาคุณหมอโดยตรงเลยนะครับคุณหมอว่าวันวันนี้นะครับเช้าวันนี้จะมาเข้ามาดูอาการให้นะครับ แล้วก็ให้โทรเข้าโรงพยาบาลอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อแจ้งเคสนะครับไปที่โรงพยาบาลโดยตรงนะครับ นี่นะครับถึงแม้ฝนตกนะครับอ่า ยังไงนะครับชาวช้างก็ไม่หยุดทำงานนะครับเพราะว่าช้างเขารอกินนะครับ นี่นะครับมาดูหญ้าเหลือแค่นี้เองนะครับเหลือแค่นี้แล้วนะครับหญ้าก็ยังไม่แก่นะครับแต่พอดีนะครับตรงนี้ก็ใส่ปุ๋ยไว้ก่อนนะครับ ก็เลยนะครับนะขึ้นไวนะครับ แต่ว่ายังไม่แก่นะครับยังอ่อนอยู่นะครับช้างก็จะกินเฉพาะใบนะครับ ยิ่งถูก ถูกฝนนะครับฝนแบบนี้ด้วยนะครับช้างอายุมากแล้วเขาจะรู้นะครับถ้ากินหญ้าอ่อนเกินไปก็จะทำให้ท้องเสียได้นะครับเขาก็จะกินเฉพาะใบนะครับก็จะเปลืองนะครับเปลืองเปลือง ครับแต่ก็ อ่าไม่มีทางหนทางเลือกนะครับก็ต้องตัดไปให้อ่าช้างนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกเมื่อเมื่อวานนะครับตอนตั้งแต่เช้าแล้วก็หยุดตกไปช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาตกช่วงช่วงเย็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แล้วก็ยาวเลยนะครับตลอดทั้งคืนนะครับนี่นะครับ ตกตลอดเลยนะครับวันนี้ ครับเดี๋ยวนะครับไปดูนะครับหลังจากตัดหญ้าเสร็จก็จะพาไปดูอาการนะครับตามไปดูอาการพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ก็อยู่ที่โรงช้างนะครับยืนรอทานหญ้าอยู่นู่นนะครับ นะครับมาดูอาการนะพ่อใหญ่นะครับช่วงเช้า พ่อใหญ่ก็ขับถ่ายนะครับปกตินะครับแต่ว่าท้องยัง เหมือนจะตึงๆหน่อยนะครับพ่อใหญ่ นี่นะครับ เริ่มสดชื่นนะครับสดชื่นกว่าเมื่อวานนะครับสำหรับเมื่อวานพ่อใหญ่ก็ยืนนิ่งเลยนะครับ ยืน หลับนะครับยืนหลับตานิ่งนะครับตั้งแต่ เย็นเลยตั้งแต่หัวเย็นนะครับเพราะว่าปกติพ่อใหญ่จะไม่นอนไวขนาดนั้นนะครับพ่อใหญ่น่าจะปวดนะครับ นี่ครับสำหรับหญ้าก็ ตัดมาแล้วนะมีต้นกล้วยด้วย แม่ปูนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับเล่นตมสบายใจเลยนะครับ ฝนก็ตกนะครับตกนะครับ ตก ตั้งแต่เมื่อวานนะฝนตกตกตั้งแต่เมื่อวานตลอดทั้งคืนเลยนะครับดูทำให้พื้นเฉะนะครับ นี่นะครับสำหรับโรงเรือนของพ่อใหญ่ก็ รอนะครับรอมุงนะครับรอมุงนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับอาการของพ่อใหญ่นะครับก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่าเมื่อวานมากเลยพ่อใหญ่ก็เริ่มกินหญ้า นะครับแต่แล้วเมื่อวานพ่อใหญ่ไม่จับหญ้าเลยนะครับตอน อ่าตอนเย็นนะเมื่อวานตอนเย็นนะพอได้กินยานะครับดึกๆมาพ่อใหญ่ก็เริ่มทานหญ้านะครับเริ่มกินหญ้าบ้างนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับขอบพระคุณ ทุกๆการเป็นห่วงนะขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับมากๆที่ส่งกำลังใจให้พ่อใหญ่นะครับแล้วก็เป็นห่วงพ่อใหญ่นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยคุณหมอก็จะเข้ามาดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับนำยามาให้อ่า แต่เมื่อวานก็ดีนะครับก็มียานะครับให้พ่อใหญ่ได้กินนะครับเป็นยาอ่าลดกรดนะครับลดกรดลดอ่าลดจุกเสียดนะครับ ลดอาการช่วยอาการปวดท้องได้นะครับนี่แม่พูนก็อยู่ฝั่งนี้นะครับมา กิน อ่ามาเล่นดินนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่นะครับก็รอกินรอทานเช่นกันนะครับแม่พูน นี่นะครับ แม่พูนก็ขุดนะครับขุด หลุมขุดบ่อขุดคลองนะครับรอบอ้อมหาที่นอนเลยแม่พูนเมื่อคืนสงสัยจะไม่ได้นอนนะครับยุงอาจจะเยอะนะครับฝนก็ตกด้วยก็คงจะเล่นน้ำเล่นตมทั้งคืนนะครับ นี่ ที่เก่าครับแม่พูนก็แฉะนะครับ แล้วก็ มีกลิ่นนะครับกลิ่นน้ำเสียนะครับ ก็เลยพาแม่พูนมาอยู่ตรงนี้นะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าแฉะเช่นกันนะครับฝนก็ตกตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับทุกๆการเป็นห่วงพ่อใหญ่นะครับอาการของพ่อใหญ่ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าท้องก็ยังไม่ยุบนะครับแต่เมื่อคืนท้องไม่บวมนะครับท้องไม่อืดนะครับแต่ว่าพ่อใหญ่เหมือนจะ ปวดเสียดนะครับเสียดท้อง ตอนอ่าตอนนี้ก็อาการนะครับพ่อใหญ่ก็ดีขึ้นมากนะครับพ่อใหญ่ทานหญ้านะครับทานอาหาร แต่ถ้าพ่อใหญ่ไม่ทานอะไรเลยนะครับก็จะลำบากด้วยนะครับ ก็คงต้องอ่าเข้าโรงพยาบาลใส่น้ำเกลือนะครับ ถ้าพ่อใหญ่ไม่ทานอะไรเลยนะครับโชคดีที่พ่อใหญ่แข็งแรงนะครับ จิตใจพ่อใหญ่แข็งแรงนะครับพ่อใหญ่ก็ ทานหญ้าทานอาหารนะครับ แต่ถ้าต้องใส่น้ำเกลือก็จะคงจะลำบากคุณหมออีกเพราะว่าพ่อใหญ่ก็ยังตกมันอยู่ด้วยนะครับโอ้โหไม่พูดนะครับดูนะครับหู ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ